เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นแรกเป็นครู
ใช่ครับ
ถ้าชิ้นต่อไปยังผิดอยู่คือ
เลิกทำแล้วครับช่างทำดีกว่า
<laughs> เลิกทำแล้วนะ <laughs> ให้ช่างทำดีกว่านะ นี่นะครับทุกคนเบิร์ดหน่อย โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพวกผมเช่นเคยนะครับเจิ้นอย่างเฟี้ยวนะฮะวันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าจะพาทุกคนมาชมเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้กับคลิปที่แล้วนะครับคันนี้เป็นเวฟ125นะไฟเลี้ยวบังลมนะครับที่เรียกได้ว่าสุลต่านทุกท่านอยากตามหาแล้วก็อยากเป็นเจ้าของนะครับ คันนี้คือสุดมากๆแล้วก็สวยจริงๆนะครับลงตัวแบบสุดๆเลยนะครับไปพบกับเจ้าของรถดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่แนะนำหน่อยครับผม
เบนซ์ครับ
เบนเลสซิ่ง
สมัยการช่าง
น้องเบน
ครับ
นะครับคันนี้เป็นบังล
ครับบังลม
มคันนี้สุดมากนะสุดจริงๆได้ข่าวว่าโดนป้ายยา
บ่อยนะครับ
<laughs> บ่อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องพาไปดูดีกว่านะว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างเนาะนี่ทุกคนโอ้โหสวยมากๆคันนี้คือแบบอ๋อไม่รู้จะบอกยังไงดีไม่รู้จะพูดยังไงดีคือคันนี้สวยจริงๆนะครับอันนี้เป็นไม้ฟ้าหรือไม้ส้ม
ไม้ฟ้าครับ
ไม้ฟ้าแท้เลย
ครับ
เย้ดูดิทุกคนโอ้โหยังสวยนะครับเป็นสีแดงสีแดงเลือดนะครับเป็นสีแดงเลือดเนาะแล้วก็คุมโทนเป็นแดงหมดเลยนะครับคันนี้หมดเยอะไหม
Okay.
ประมาณแสนนิดๆครับ
เฮ้ยแสนนิดๆโอ้โห นี่นะ
แสนนิดๆครับ
เฮ้ยแสนนิดๆโอ้โหแสนนิดๆใช้คำว่าแสนนิดๆทุกคนโอ้โหดู แสนนิดๆสำหรับเขาอาจจะแสนนิดๆแต่สำหรับผมคือแสน <laughs> มาดูดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับนี่มาเริ่มจากชุดบนดีกว่ามาชุดบนคือเบิกใหม่หมดไหม
ไม่ครับมากับรถ
อ๋อมากับรถก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ยังไม่ได้เบิกเนาะ
ใช่ ยังครับ
อันนี้คือเราซื้อตัวรถมาแบบนี้เหรอหรือยังไง
ใช่ไปซื้อโครงเข็นมาครับ
อ๋อไปซื้อโครงเข็นมา ว้าว โอ้โหดูทุกคน
ซื้อโครงเข็นมา
ตัวที่มาตอนที่มาเป็นโครงเข็นมีอะไรบ้าง
ก็มีแค่โครงกับ ชุดสีไฟเบอร์เฉยๆครับ
มีแค่นั้นเลย
ใช่
แล้วคือเอาตัวนี้มาคือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่ครับเปลี่ยนก็ทุกอย่างนะครับ
<laughs> ทุกอย่างก็ทุกอย่างนะทุกคน
มีแค่ไฟเบอร์ครับกับ
นี่ มีแค่ชุดสีเนาะกับโครง
มีโครง ใช่ครับ
แล้วก็แข็ง
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะทุกคนนะนี่โอ้โหเดี๋ยวผมมาดูมานะครับเริ่มจากชุดบนชุดบนมี ปั๊ม นะครับเป็นปั๊มเดิมอยู่
สิบ
นี่เป็นปั๊ม110อ๋อนี่เป็นปั๊ม110แล้วนะครับไม่ใช่ปั๊มเดิมนะคันก่อนเป็นปั๊มเดิมนะครับอันนี้เป็นปั๊ม110แล้วก็เปลี่ยนประกับเป็น
ประกาศเป็น RM mini ครับ
RM mini เนาะนี่ตัวนี้แท้ไหมเอ้าไม่แท้เนาะโหระดับสุลต่านระดับสุลต่านแล้วว่ามันต้องแท้แล้วไหม
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็มีเป็นปลอกแฮนด์อันนี้เป็นปลอกแฮนด์เดโทน่าสีแดงนะครับดูทุกคนคุมโทนมากเลยนะครับ แต่อุดปลายแฮนด์เป็นเลดเนาะ
มีเนียม
เอาเป็นมิเนียมเหรอ
ของตัวเก่ามันหายครับหลุดมันหลุด
อ๋ออันนี้เป็นมิเนียมนะทุกคน นี่นึกว่าเลดว่ะนะครับทำไมไม่ใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเดโทน่าเป็นสีแดงอะไรไปเนี้ยคุมโทนแบบแดงแดงดำ
ครับก็ตอนแรกว่าจะใส่ตัวนั้นครับ
คุมไปเลย ตัวแท้นะ
ก็
สวยเลยนะ
<laughs>
<laughs> นะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีสตาร์ทมือด้วยนี่นะครับ นี่สวิตช์พวกนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับก็มาตอนนี้อาจจะเบิก นี่นะครับคันนี้มีคลัตช์ด้วยนะเห็นปะ
ครับมีคัดด้วย
นี่มีคลัตช์มือด้วยนะทุกคนถ้าไม่ใส่ก็ไม่ได้เนาะมันลื่น
อืมใช่ครับ
นะครับนี่ชุดสีสวยมากนะครับยังเงาอยู่เลยดูดิเงาแบบเงาวิกนะครับอันนี้คือปาดเองไหมหรือว่ายังไง พวกนี้
ก็ใช่ครับ
อ๋อปาดเองเลย
ใช่ครับ
เย้เป็นไงฝีมือนะทุกคนสวยอยู่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นแรกเป็นครู
ใช่ครับ
ถ้าชิ้นต่อไปยังผิดอยู่คือ
เลิกทำแล้วครับ
<laughs> เลิกทำแล้วนะ <laughs> ช่างทำดีกว่านะนี่นะครับทุกคนนี่มาดูชุดล่างดีกว่ามา คันนี้โอ้โหดู สวยมากทุกคนดูดิ นี่ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับไอเป็นถ่วงล้อครับ
อ๋อเม็ดถ่วงเหรอโอ้เฮ้ยมันไม่ได้สูตรหรือยังไง
ก็ไอตรงช่วงหัว เติมลมอะครับมันหนัก
อ๋อก็เลยถ่วงให้มัน balance กัน
เลยให้ถ่วงให้มัน balance ใช่ครับ
อ๋อ มึงหนักๆนะนี่หนักนะนี่ <laughs> นะครับชุดล่างก็จะมีเป็นประมาณนี้นะมีล้อแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะตัวถ่วงเนาะ
ครับตะกั่วถ่วงล้อ
อันนี้ของรถยนต์ปะ
ใช่ครับ
อ๋อมันใส่กันได้เหรอ ว่ะเพิ่งเคยเห็นนะทุกคนดูดิ เจ๋งว่ะน่าจะลื่นนะลื่นไหม
ก็ลื่นนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อยนะครับช่างมาแล้วกันเนาะมาดูพวกจานดีกว่าอันนี้จานเป็นของอะไรเอ่ยของสวิตเหรอ
ครับ
อ๋อนี่เป็นจานสวิตนะทุกคนเป็นสีดำเนาะสีดำหมุดแดงนะครับแล้วก็มีปั๊ม Brembo
ครับ
แท้ไหมอ๋อไม่แท้อีกแล้ว
งาน เทียบ
งานเทียบเนาะนี่ ระดับสุลต่านนะสุลต่านนะนี่เฮ้ยน่าจะเทได้แล้วนี่ สักตัวนะใช่ไหมไม่เขินเลยนะ <laughs> ป้ายยาก่อนป้ายยาก่อนเดี๋ยวโดนมาทั้งคันแล้วโดนอีกเส้นนิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกนะ
น่าจะครับ
น่าเห็นปะแล้วก็เป็นสายอันนี้สายเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับคันนี้เป็นสายสีแดงเหมือนกันกับคันโน้นเลยคันก่อนหน้านั้นนะทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะทุกคนก็ไปหากันเอาเองแล้วกันนะ นะครับไม่อยากหาให้นะ <laughs> มาดูยางดีกว่านะครับ ยางเป็นดูโรเหมือนกันกับคันนั้นเลยนะครับเป็น50/100นี่ให้ดูลาย นี่ ลายก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถามกันนะข้างหน้าโหลดเท่าไหร่คันนี้
ประมาณนิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่งเนาะ
กว่าครับประมาณนี้
ประมาณนั้นคันนี้ตัดแผงคอไหม
ไม่ครับ
เอาไม่ได้ตัดนี่ก็ยังสูงอยู่นะทุกคนยังสูงแต่ว่ามันได้ทรงนะครับมันดูเหมือนสูงแต่ข้างหน้ามันพอดีสำหรับผมคิดว่านะครับถ้ามันต่ำไปมันจะเหมือนคันนี้ นี่มันจะเหมือนคันนี้คันนี้คือต่ำแบบลงมาจะชนแล้วอ่ะ ดูดิ เหมือนเขาเรียกว่านะวัยรุ่นทรงเชง <laughs> เหมือนทรงเชงเลยนะครับนี่แต่คันนี้คือแบบตลอ
ครับ
ตำรวจเอา
ครับกึ่งกึ่งครับ
<laughs> กึ่งๆเนาะนี่ก็ซิ่งด้วยนะครับก็ออกแนวแบบเหมือนรถคุณปู่ด้วยแต่ก็สวยแหละนะครับแต่คันนี้คือโหดมากคือเครื่องกับท่อนี่คือแบบว่าสุดๆแล้วนะทุกคนนะนี่นะครับคันนี้เป็นสเต็ปลูกอะไรเอ่ย
66ชัก7
66ชัก7เนาะนี่ยังเล็กกว่าคันนั้นอยู่
ครับ
อ๋อยังเล็กกว่านะครับนี่เล็กกว่าประมาณมิลนะนี่เห็นปะ สวยเลยนะครับมาดูฝาดีกว่านะครับ นี่โอ้โหสวยมากทุกคน ดูดิ คือฝั่งนั้นก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นครอบโซ่เนาะใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะฝาครอบโซ่เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู เรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะลืมแล้วทุกคนผมไม่ได้แต่งรถนี่ก็โอ้หลายปีแล้วนะครับผมก็หลงหลงลืมลืมกับอารมณ์อะไรหมดแล้วนะทุกคนนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนระบายอากาศไปในตัวนะทำแบบนี้คือระบายอากาศไปในตัวนะมันจะได้แบบไม่ร้อนเกินนะที่ฝานะครับเห็นปะสวยมากเลยนะครับเรือนเป็นของอะไรเลยตัวนี้
CRF ครับ
ของ CRF เหมือนกัน นี่เป็น250เหรอหรือ300
250
อ๋อ CRF 250นี่นะครับทุกคน ดูโอ้โหสวยมากนะครับ สวยๆเลยแต่ฝนเริ่มมาแล้ว นะครับคันนี้ อย่าพึ่งแล้วกันนะขอก่อน <laughs> ขอก่อนนะครับ มีการสะบัดด้วยคันนี้ นี่เป็นโอลินอันนี้งานกี่
50 ปี
50เลยโอ้โห50เลยนะคนนะ50ก็ถือว่าสุดแล้วนะ
ครับ
<laughs> นะครับ50นี่คือแบบโอ้โหสุดๆแล้วนะครับนี่เครื่องเป็น56เฮ้ยไม่ใช่ 66ชัก 7นี่นะครับฝนก็ไล่แล้วตอนนี้ดูท่อก่อนนะครับนี่โอ้โหท่อสวยมาก
ครับ ชัก7
นะครับเป็นคอเขาเรียกว่าอะไรนะคอไทเทเนียมอันนี้คือสั่งมาอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นซื้อมือสองมาบิวครับ
อ๋อซื้อมือสองมาบิว
ครับ
นี่แต่สวยมากเลยนะทุกคนดูดิคอท่อใหญ่มากดู โอ้โห แต่ท่อเป็นของอะไรนี่ของบอย นะครับของบอยนะท่อของบอยนะทุกคนนะขออภัยนะครับตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วเริ่มไล่แล้วขอเร่งหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่มันจะลงอ้ามาทีเดียวนะครับโช้คเป็นของแกสซี่ นี่สวยๆเลยนะเป็นสีดำนะคันนี้ออกแนวแบบ แดงดำนะครับข้างหลังก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมชอบตรงนี้ว่ะทุกคนโอ้โหดุมอันนี้เขาเรียกว่าดุม CNC ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหชุดนี้เท่าไหร่
ประมาณ5,000กว่า
โอ้โหหน้าหลัง 5,000 กว่าโอ้โหอันนี้คือมาด้วยไหม
ใช่ครับมาครบชุดเลย
โอ้มาครบหมดเลยนะครับมีฝาครอบตัวนี้มาด้วยนะฝาครอบเบรกนะครับทุกคนโอ้โหสวยมากนะครับนี่เห็นปะ โอ้โหอย่างสุดผมบอกเลยอย่างสุดนะครับแล้วก็เป็นมือลิงอันนี้เป็นของ KTM ปะ
ไม่ครับ
เราไม่ใช่เนาะงานทั่วไป
ทั่วไปครับ
เป็นงานทั่วไปแล้วกันนะทุกคนนี่ สวยนะครับดู คุมโทนแบบคุมโทนจ๋าเลยนะครับสวยๆเลยเนาะอาจจะลมนะครับก็ไม่อาจจะลมแต่มันลมจริงๆนั่นแหละนะครับเพราะฝนมาแล้วนะขอเร่งนิดนึงนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้มีอะไรบ้างเอ่ยฝั่งนี้มีสเตอร์นะครับอันนี้เป็นสเตอร์กี่ฟันเนี่ย
29
29ข้างหน้า15
5 5
ข้างหน้า15เนาะนี่ประมาณนี้เลยคนนะคล้ายๆกันนะแต่ว่าคันนี้จะเน้นแบบสวยเลยนะครับประกวดได้เลยคันนี้ประกวดได้เลยนะครับก็สวยจริงๆนะครับดูมีพักเท้าหลังเป็นอาริเต้ด้วยใช่ไหม นะครับประมาณนั้นแหละนะคิดว่านะ <laughs> นะครับสวิงงามเป็นของน้าดำเนาะคันนั้นก็ของน้าดำเหมือนกันนะครับนี่สวยมากเลยดูดิ ฝาครอบสเตอร์นะครับเป็นงาน CNC เหมือนกันแล้วก็มีเกียร์เป็นของหนุ่ยเนาะนี่นะครับ แล้วก็มีขาตั้งด้วยคันนี้ขาตั้ง สั้นมากดูดิ น่ารักจังขาตั้ง น่ารักจริงๆนะทุกคนนะดูดิ นิดเดียวเองนะครับสวยเกินนะมาดูใต้เบาะดีกว่ามาขอดูหน่อยใต้เบาะมีของไหมคันนี้คันที่แล้วไม่ได้ดูเลยเสียดายว่ะ ลืมไปเลยโอ้โหดู ทุกคนใต้เบาะโอ้โหสุดเกินนะครับมีอะไรบ้างนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับก็เป็น delay start ครับ
อ๋อนี่คือ delay start
ใช่ครับแล้วก็
โอ้ยกมาไว้ตรงนี้หมดเลย
<laughs> delay ปั๊มติ๊กครับ
delay ปั๊มติ๊กแล้วก็ฟิว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นชุดฟิวเนาะนี่ควบคุมต่างๆมีกล่องด้วยอยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ กล่อง ATI ครับ
นี่ ดูโอ้โห U-box ที่เขาไปเก็บของ
ครับ
แต่กลายเป็นห้องแบบก็เรียกว่าอะไรนะเหมือนห้องเครื่องในรถยนต์น่ะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะทุกคนดูดินะครับมีถังดักไอด้วยแล้วก็มีเป็นปั๊มติ๊กเขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มติ๊กแต่ง
ครับ
นี่
SKS
โอ้โหนี่กี่บาร์นี่
3.5
โอ้ 3.5 เลยเหรอโอ้โหปั๊มแต่งปั๊มเขาเรียกว่าอะไรนะปั๊มซิ่ง
อืม
ปั๊มซิ่งเนี่ยนะครับนี่มาฟังเสียงดีกว่ามานะครับฝนไล่แล้วตอนนี้ ขอฟังเสียงก่อนนะครับ66ชัก7
ครับ
ว้าว ดูโอ้โห เสียงคือแบบ มาเป็นลูกๆเลยนะแต่อาจจะไม่เท่าคันนั้นนะทุกคนคันนั้นน่ะแสบกว่านะครับคันนี้ก็แบบออกนุ่มๆนี่เบิร์ดหน่อย โอเค ปิดเลยครับ โอ้โห สุดมากคันนี้ผมบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ ก็เสียงอ่ะไม่ได้ดังเท่าคันนั้นนะ เท่าที่ขับผมแบบขับตามหลังมา คันนี้จะออกแบบ บางๆนะครับ ไม่ได้แบบแสบมาก แต่คันนี้แสบเลยไอ้คันนี้แสบเลยนะครับ ไอ้คันนี้คือไม่ได้แสบมากนะ คือแบบว่ายังพอฟังได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะคือดูดิสวยปะ สวยมากนะทุกคนนะทั้งสองคันเลยนะคันนี้แบบโอ้โห ดู สวยมากคันนี้ก็สวยคันนี้ก็สวยดูดิ นี่ผมลืมถ่ายให้ดู นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้คือดุมด้านหน้านะ CNC ทั้งลูกเลยนะ ดูดิ โอ้โห สุดจัดนะครับ นี่ มาให้น้องเบนฝาก Facebook นิดหนึ่งมา
ไอเฟซเบนซ์ธีรพัฒน์ครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเนาะนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
มี TikTok ไหม
มีครับ
มี TikTok ด้วยนะครับ
ครับเบนซ์ธีรพัฒน์เหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับรถสองคันนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับลิงก์ Facebook อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ